สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับป้าปออีกแล้วนะคะป้าปอก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการลดจำนวนอสมค่ะ มีหนังสือแจ้งอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรมากล่าวลอยๆ ไม่ใช่นะคะป้าปอมีเอกสารเป็นหนังสือมาตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2568 นะคะ เป็นหนังสือที่ออกจากกระทรวงสาธารณสุข เลขที่สท 1707/ว 1038 ค่ะ ลงวันที่ 25 กันยายน 2568 นะคะ เรื่องแนวทางการเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 นะคะ ซึ่งปีงบประมาณเขาก็จะเริ่มนับตั้งแต่ตุลาคมนะคะ 1 ตุลาคมนี้เป็นเริ่มปีงบประมาณใหม่นะคะสำหรับปีงบประมาณ 2569 นี้ก็จะเป็น 1 ตุลาคม 2568 ไปจนถึง 30 กันยายน 2569 นะคะ เป็น 1 ปีงบประมาณค่ะ ไม่ใช่ปีปฏิทินนะคะ ถ้าปีปฏิทินก็จะเป็น 1 มกราคม 2569 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 2569 แบบนั้นเรียกว่าปีปฏิทินนะคะ แต่ปีงบประมาณไม่เหมือนกันนะคะ ปีบัญชีเหมือนปีปฏิทินนะคะ เดี๋ยวเผื่อไปออกข้อสอบไปจะได้มีความรู้ อันนี้เป็นหนังสือเรียนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกจังหวัดจะได้รับหนังสือนี้ไปแล้วนะคะ สิ่งที่ส่งมาด้วยก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะคะ อันที่ 1 ก็คือประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิการได้รับเงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอสม พ.ศ. 2566 อันที่ 2 ก็คือประกาศคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เรื่องหลักเกณฑ์การปฏิบัติงานของอสม และรายงานผลการปฏิบัติงานของอสม คืออสม 1 พ.ศ. 2566 ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2567 นะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือจำนวนโควต้าอสม ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยการอสม ประจำปี 2569 อันที่ 4 นะคะ ก็คือปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินค่าป่วยการอสม ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 จำนวน 1 ฉบับนะคะ อันนี้คือเอกสารที่ส่งมาด้วยนะคะ